สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ จะมาแนะนำพี่น้องนะครับผม พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าเฮ็ดจังใดน้อหัวมันนี่จังจะหัวใหญ่เพิ่นว่า อยากได้หัวมันใหญ่ๆ นะครับปลูกไปแล้วนี่หัวมันบ่ใหญ่จักเที่ยเพิ่นว่าปีใดก็ปลูกได้บ่ใหญ่เฮ็ดขอหลอกแคแลอยู่เพิ่นว่า นะครับ อ่ะเอาสรุปแล้วนะครับ ผมฟังเบิงแค่ฟังเบิงว่านะครับหัวมันเฮาน้อย หัวมันเฮาบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับผมสรุปแล้วว่ามันเนี่ยเฮาขาดปุ๋ยโพแทสเซียมตัวนี้ นะครับมันขาดปุ๋ยโพแทสเซียมหรือนะครับขาดปุ๋ย 0060 ในช่วงจังหวะ อายุนะครับในช่วงจังหวะอายุที่ต้องการนะครับผม มันเนี่ยต้องการนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ ต้องการทุกช่วงนั่นแหละครับพี่น้องบ่ว่าสิเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับเริ่ม ปลูกขึ้นมานี่นะครับ เริ่มแท่งรากเริ่มจากเปลี่ยนจากรากจริงเนี่ยเป็นหัวมันเนี่ยนะครับผมเป็นหัวมันเนี่ย เพิ่นต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงจังหวะที่ต้องการ มากน้อยบ่เท่ากันเด้พี่น้อง มากน้อยบ่เท่ากันเด้เป็นอย่างที่ในช่วงแรกๆเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้ต้องการหลายนะครับเพิ่นบ่ทันได้ต้องการหลาย อย่าไปบังคับใส่เพิ่นมันจะมีผลหลายๆอย่างตามมาเว้าง่ายๆว่าถ้าใส่ตั้งแต่ต้นน้อยๆเลยเนาะถ้าใส่หลายในปริมาณที่หลายเกินไปผู้ดีพี่น้องท่าน บางท่านเนี่ยเพิ่นอยากใส่หลายๆเลย มันจังสิใหญ่มากแต่อายุน้อยๆบ่แม่นเด้เข้าใจผิดนะครับต้องให้คอยให้ใส่ให้เพิ่นให้เป็นนะครับต้องใส่ ให้เป็นในช่วงแรกเนี่ยใส่น้อยๆนะครับอายุ1 1 2 3เนี่ยเราต้องใส่น้อยๆหลังจาก4เดือนไปแล้วเราต้องใส่เต็มที่เพราะว่าในช่วงหลังจาก 3-4 เดือนเนี่ยเพิ่นต้องการมากนะครับเพิ่นต้องการมาก 3-4 เดือนไปจนถึงถอนเนี่ยนะครับเพิ่นต้องการบำรุงหัวมาก แต่ว่าเราต้องใส่ในปริมาณที่ ตามอายุมันนะครับตามอายุมันนะครับพี่น้อง มันหัวน้อย หัวบ่ย่อมใหญ่เนี่ยนะครับผม มันหัวน้อยหัวบ่ย่อมใหญ่เนี่ยแสดงว่าขาดปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับขาดปุ๋ยโพแทสเซียม ปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือปุ๋ย 0060 นะครับผมปุ๋ย 0060 ในช่วงระยะแรกที่ใส่หลายบ่ได้อายุ 1-2 เดือนนี่คือใส่หลายบ่ได้นะครับใส่หลายบ่ได้ให้ใส่อ่อนๆให้ใส่น้อยๆนะครับผม ใส่แบบใดในรูปแบบปุ๋ยฉีดก็ได้ ในรูปแบบปุ๋ยเม็ดก็ได้ ปุ๋ยเม็ดเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเฮาจะเอาปุ๋ยยูเรียมาหยอดเนี่ยเฮาผสมเข้าไปนะครับอายุ 2 เดือนเฮาเริ่มหยอดปุ๋ยแล้วเนี่ย เอาปุ๋ยยูเรีย 46001 กระสอบนะครับผสมนะครับ0060 10 กิโลกรัมเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเฮาต้องใส่หน่อยเด้0060 เพื่อว่านะครับให้บำรุงหัวมันมาพร้อมกันนะครับในช่วงแรกคือเป็นช่วงเร่งนะครับในช่วงแรกเร่ง แต่ว่าก็ต้องบำรุงหัว ใส่ในปริมาณที่น้อยกว่าปุ๋ยเร่ง ปุ๋ยเร่งโตนี่ก็คือปุ๋ยยูเรีย 4600 นี่พี่น้อง ขี้หูจักอยู่ส่วนใหญ่เพิ่นสิใส่แบบนี้แหละนะครับใน 2 เดือนเพิ่นจะมาหยอดหยอดหยอดน้ำข้นเงานะครับหยอดซับกลางไปเลยนะครับ แต่นะครับ เพิ่นลืมนะครับลืมคิดว่านะครับลืมคิดว่าใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมไปนำหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวไปนำนะครับหยอดนะครับ พี่น้องเพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเคยใส่เพิ่นยามได้บาดนี่นะครับ หลายๆท่านมาคอมเมนต์เข้ามาเอ้ยเฮ็ดคือสูตรนี่ล่ะเพิ่นว่า หยอดปุ๋ยเพิ่นก็ผสม0060ปุ๋ยโพแทสเซียมเข้าไปนำแต่ว่าใส่ในปริมาณที่บ่หลายนะครับคือผมเว้านี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหัวใหญ่ดีครับอายุ 3-4 เดือนมันลงหัวดีมันหัวใหญ่เริ่มหัวใหญ่แล้วเพิ่นว่าสามารถถอนขายได้เลยเพิ่นว่าหัวใหญ่ทอแขนทอขาเลยเด้นะครับอายุ 3-4 เดือน นะครับเพราะว่าเฮาได้ใส่ปุ๋ย0060กระตุ้น บำรุงหัวนะครับตั้งแต่น้อยๆมานำนะครับเพิ่นได้รับธาตุอาหารครบถ้วน นะครับเพิ่นได้รับธาตุอาหารครบถ้วนบ่ว่าจะเป็นเร่งต้นเร่งใบบ่ว่าจะเป็นสูตรใส่ลงหัวในปริมาณที่เหมาะสมมันเพิ่นก็หัวใหญ่นะครับผมสามารถถอนขายได้เพิ่นว่านะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาสูตรนี้ล่ะครับเพิ่นว่านะฮะ ก็ เพราะว่าถ้าเฮาผสมแล้วนะครับมันจะเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยบำรุงหัวมันมาพร้อมกันเลยนะครับบำรุงหัวมันมาพร้อมกัน นะครับแต่ว่าใส่ในปริมาณที่น้อยลงจักหน่อยนะครับบ่ได้ใส่หลายเด้เพราะว่าในช่วงแรกนะครับบ่ได้ใส่หลายนะครับใส่ปริมาณคือจากกระสอบหนึงเนี่ยเฮาจะมาหยอดปุ๋ยยูเรียเฮากระสอบหนึงนะครับปุ๋ยยูเรีย1กระสอบนะครับปุ๋ย0060 10 กิโลกรัมเอามาคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็หยอดไปเลยตามโคนเหงาในช่วงแรกนั่นแหละครับคือการบำรุงต้นบำรุงหัวไปพร้อมกันนะครับผม ปุ๋ย0060นี่นะครับปุ๋ย0060นี่คือเป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบปุ๋ยเม็ด หรือในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยฉีดนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับเป็นปุ๋ยที่พืชต้องการในช่วงนะครับบำรุงหัวมันระเบิดหัวมันนะครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือปุ๋ยตัวนี้แหละนะครับ0060นะครับผม0060ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับมันต้องการนะครับ หลังจาก4 เดือนไปแล้วนะครับมันต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมโอ้ยมันคือสิหยอดยากแต่เนาะใส่ปุ๋ยเม็ดสามารถหว่านข้างบนได้นะครับถ้าเป็นดินมีความชุ่มชื้นลักษณะนี้นะครับฝนตกแล้วว่าหยุดแล้วนะครับเราสามารถหว่านได้เลยนะครับหรือเราจะผสมยูเรียน้อยๆนะครับผสมยูเรียจัก10 กิโลกรัมเอามาคลุกเข้าให้เข้ากันเพราะให้เพิ่นเป็นโตละลายนะครับปุ๋ย เกต0060ในเฮาเนี่ยก็บ่มีปัญหาครับสามารถคลุกเข้าแล้วก็สามารถหว่านได้เลยนะครับผมนะฮะถ้าดินหน้าดินเฮาเนี่ยบ่แห้งนะครับเฮาก็สามารถหว่านได้เลยนะครับในช่วง4 เดือน5 เดือนไปแล้วนี่การหยอดนี่ก็คืออาจจะเฮ็ดให้ไปซับหัวมันโดนหัวมันนะครับไปต้องหัวมันเฮ็ดให้หัวมันขาดนะครับหัวมันเป็นบาดเป็นแผลนะครับ มันจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับแต่ว่าถ้า เฮาเลี่ยงการใส่ปุ๋ยเม็ดได้ หันมาใส่เป็นในรูปแบบปุ๋ยฉีดนี่ก็ดีครับผม เพราะว่ามันจะสะดวกสำบาย ปัญหาหลักๆเลยพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามา โอ้ มันต้นใหญ่มันเข้าฉีดยาก เพิ่นว่า ผมก็บอกอยู่ว่าให้ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งร่องให้เฮาสิเข้าไปนะครับผม ตัดแต่งร่องเฮาสิเข้าไปหรือนะครับ เฮาจะฉีดใส่ตามโคนเหง้าก็ได้นะครับ ฉีดใส่ตามโคนเหง้าก็ได้ แกงไปจังได๋ก็ซ่าง ฉีดพ่นไปจังได๋ก็ซ่าง มันก็ถืกมันเฮาคือเก่า โดนมันเหมือนเดิมนะครับ ฉีดโลด ฉีดพ่นใส่เลย บ่ว่าสิเป็นทางใบ ทางต้น ทางเหง้าถืก ขอแต่ว่าให้โดนลำต้นมันเฮานะครับ ขอแต่ว่าให้โดนใบ โดนลำต้น มันเฮาก็สามารถดึงดูดไปกินได้นะครับผม สามารถดึงดูดไปกินได้ธาตุอาหารโพแทสเซียมที่เฮาผสมเข้าไปนะครับ เพื่อกระตุ้นระเบิดหัวมัน ปุ๋ยสูตร 0060 เฮาผสมใส่เอง 3 ช้อน 4 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนี่ นี่คือปุ๋ยระเบิดหัวหรือนะครับ หรือที่เขาเจ้าเรียกเอิ้นกันนะว่าฮอร์โมนระเบิดหัว ไปซื้อตามท้องตลาด ไปซื้อตามท้องตลาดปุกละ 500 600 ปุกละ 700 800 ที่สั่งมาตามร้านค้าหรือตามทางโทรศัพท์นะครับ ที่เพิ่นสั่งมานั่นละ ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ ลิตรหนึ่งปุก ลิตรละ 300 400 500 นี่แหละครับพี่น้อง เฮามาผสมใส่เองก็ได้ 0060 นี่แหละตัวหลักเลยนะครับ ตัวหลักเลยที่เพิ่นผสมเข้าไปนะครับ พี่น้องอยากได้ใส่หลายบ่ พี่น้องก็ใส่เติมเข้าไป มีผลดีไม่มีผลเสียครับ หลังจากอายุ 4-5 เดือนขึ้นไปแล้วนี่ พี่น้องฉีดโลด พี่น้องอยากได้หัวมันใหญ่นะครับ อยากได้สูตรเข้มข้นบ่ คือผมบอกให้ใส่ 3 ช้อนแกงจังซี่นะครับ พี่น้องก็บวกเข้าไปอีกจักหน้อยก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่พี่น้อง ผมปลูกบ่หลาย เพิ่นว่าปลูกบ่หลาย ปลูก 10 ไร่หนึ่ง ผมสิใส่จัก 4 ช้อน 5 ช้อนแกงนี่ เพิ่นว่า ใส่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ฉีดเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงอายุ 4-5 เดือนไปแล้ว เพิ่นต้องการปุ๋ยโพแทสเซียม พี่น้องดูขยันฉีดนะครับ พี่น้องก็ได้ผลผลิตสูง เนี่ยล่ะพี่น้องบ่เคยได้ เพิ่นว่า 3 ถึง 4 ตันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เพิ่นว่า ถ้าเว้าเรื่องละ 7-8 ตันนี่แฮงตกไกล เพิ่นว่าบ่เคยได้จักเทื่อ เพิ่นว่านะครับ เฮ็ดลองเบิ่งคือผมเว้านั่นล่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องดูฉีดนะครับ ดูใส่ปุ๋ย มันได้แน่นอนครับ ขั้นต่ำไร่ละ 7 ตัน 8 ตันนี่ได้แน่นอนนะครับ พี่น้องมามองคิดว่าห้ามตั๋วเจ้าของเด้ ที่ผมเว้าไปนี่ พี่น้องนี่ใส่ปุ๋ยปีละจักเทื่อนะครับ พี่น้องฉีดจักเทื่อ ฉีดแค่เทื่อเดียว หรือว่า 2-3 เดือนฉีดเทื่อหนึ่ง นั่นแหละครับ การให้ปุ๋ยบ่ต่อเนื่องเด้พี่น้อง ถ้าให้ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับ พืชเฮามีปุ๋ยกินไปได้ตลอดนะครับ มันกินอย่างต่อเนื่อง ส่งผลเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับ น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ส่งผลเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับ ได้ผลผลิตสูงพร้อม บ่แม่นว่าสิ 2 เดือน 3 เดือนเทื่อหนึ่ง 2 เดือน 3 เดือนเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งฉีดอยู่สามเทื่อ บางท่านนะครับ ฉีดอยู่เป็น 10 เทื่อ 20 เทื่อจนนับเทื่อบ่ได้ ไปไฮ่ยามใดเนี่ยครบ 10 มื้อเพิ่นฉีดโลด ผลผลิตเพิ่นก็ได้หลาย ห้วย พ่อใหญ่อันนี้ 2 ไร่หนึ่งก็มาถอนนานแล้วแท้ เพิ่นว่า นั่นแหละครับ มีครับผม เพิ่นเอาไปใช้ เพิ่นนำไปใช้ มันมีประโยชน์ครับ แค่เฮ็ด 2 ไร่ว่าแม่นเพิ่นเฮ็ด 10 ไร่ นี่แหละครับ บ่แม่นว่าผมเว้าเอาเด้พี่น้องนะครับ มีครับ มี บางคนเฮ็ด 10 ไร่นะครับ ถอน 2 มื้อแล้วล่ะนะครับ ถอนกับเมียซ้ำสองคนได้สามรถเพิ่นว่านะครับ พ่อใหญ่นี่ ลาวแค่ปลูก 2 ไร่ ลาวถอนกับเมียคือกันนะครับ 3-4 มื้อยังบ่ทันได้แล้วอยู่ อ้าว แตกต่างกันอยู่เด้ การใช้ปุ๋ยเป็นนะครับ การดูฉีด ขยันฉีดปุ๋ย 0060 ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันครับพี่น้อง ปุ๋ยระเบิดหัวมันขยันฉีด หลังจาก 4 เดือนไปแล้วฉีดเลย อัดเลยนะครับ ดูฉีดก็ได้นะครับ ผลผลิตเฮาก็สูง มันเฮาได้รับธาตุอาหารนะครับ ในปริมาณที่เพียงพอ ในปริมาณที่หลาย หัวก็ใหญ่ น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ